สวัสดีครับ พี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับมาฮอดแล้วครับพี่น้องครับมาฮอดแล้วพี่น้อง โรงเรียนบ้านหนองคูนะครับ งานมื้อนี้ครับ โรงเรียนบ้านหนองคูบนจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับมาฮอดแล้วครับถิ่นบ้านเกิดศรีสะเกษเดี๋ยวเราสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งบรรยากาศภายในงานที่อยู่ในวัดนะครับ ตอนนี้ท่ารถเด้อท่ารถมาครับท่ารถมาเรากลับบ้านครับพี่น้องครับกลับบ้าน
แล้วรางวัลใหญ่นะครับจะมีวันนี้ล่ะผู้ใดมีปันใดต้องร่อนมันนะครับหมอนครับ
เข้าไปเบิ่ง
หาฉากมาเล่นน้ำไผ่
ในวัดกันว่าเขาเจ้ามีงานหยังแหน่นะครับ
ฉากโอ้ยมาท่านละตกมาท่านละคุณแม่
แดดค่อนข้างแรง
คุณหมอครับ
แดดตอนสิบเอ็ด
มันใกล้กันพอดีผมภาพตัดไปจังไหนรู้ผมเลยเอินผิดคุณหมอครับประธาน
สิบเอ็ด โมงกว่าครับ
ยังไงเนาะสู้มา
อภัย
พู้นน่ะโอ้ทีม
ทำไมก็เหงาเหงาไหม
ครับ
งาน
เอาบอกกันจะนี่ละเฮาไม่พุทธโตนะครับเปิดของเรื่องการกระบอกต่อเลยนะครับเด้อมันจะมาเหงา เปิดเพลงก็ได้ครับ พี่ดีเจเปิดเพลง
เดี๋ยวสุมานาไม่จะเป็นเจดีเอ้ยดีเจให้
ทีมงานบ้านรัก
อ่าเปิดเปิด
เองค่ะ โอเคโอเค
เจดีย์ก็มา
แต่อย่าเอาลิขสิทธิ์หลายยูทูบเบอร์เพิ่น
อุ้ย เปิดใน YouTube เดี๋ยวบอ
สิเปิดเพลงอุ๋งหญิงนะคะอุ๋งหญิง
ออก ออกออกแล้วครับตู้กับข้าวนี่ครับ มีตู้กับข้าวออกมาแล้วครับ
บรรยากาศ
นี่เอาให้พี่น้องเขาชมกัน
ไอ้บรรยากาศในวัดนะครับพี่น้อง
แสดงว่าทีมงานสาวหน่อยเขาได้นี่แม่นบ่เอ
ตู้กับเขานี่แม่นเป็นตัวบ่คะอันเดียวกันบ่
อเดี๋ยวว่าทีมงานสาวน้อยนะครับ
บรรยากาศในวัดครับพี่น้องครับ
นี่ครับออกแล้วนะครับตู้กับข้าวครับ ออกจริงๆยี่สิบบาทครับพี่น้อง
โอ้
ยี่สิบบาทเท่านั้นครับ
บ้านหนองคูครับพี่น้อง
แม่นครับ
โอ้คุ้มแม่
คอนโดนั่นแหละเนี่ยนะครับทุ่มครับทุ่มนะครับ
อันนี้นี่ครับพี่น้อง ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพ
เอาบรรยากาศพี่น้องครับร่วมทำบุญครับยีลาน้อยอุ๋งอิงรัตนพรเรายี่สิบบาทครับยี่สิบบาท
กฐินสามัคคีซ่อมแซมบูรณะ ศาสนะ เสนาสนะและสร้างกุฏิที่พักสงฆ์
มาครับมา
ไอ้ไอ้ไปกินข้าวบ้านของหญิงมาบ่
นะครับ
จ้า
เขาเฮ็ดหยังให้กินล่ะคือคือแข่งมื้อนี้
นี่
มันถึกจังไหนบุ
เฮ้ยเขาตำบักทั่วให้กินบ่หรือไง
หนึ่งถึงสองพฤศจิกายนครับ มื้ออื่นเขาสิทอดถวายครับ
หลายแนวหลายแนวนะครับ
มื้อนี้โฮม
ไปให้บุญกับลูกสาวก็ได้คึกครับ
มื้อนี้โฮมครับ
ขอบคุณพี่น้องพี่น้องก็ตั้งใจเบื้องหลายผมไม่เป็นตลกเด้หน้าตาผมนะพี่ก็ตามรอพระเอกครับพอพญาผมได้หนีเป็นตลก
บู๊ย
เนี่ยลูกเพื่อนตั้งใจเบื้องญี่ปุ่น
ทีมงานเจียววันเจียวทุก
นะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ
บ้านฮัก
ขอบคุณพี่น้องคนเบิ่งอะไรล่ะเสียช่องเจ้า
ลาวิง
โอ้ โอ้ท่านผลพไลสดนะครับ
ตอนนี้ก็
ตอนนี้ช่องใหญ่ไลฟ์สดนะครับยี่บัตรสวัสดีครับ
ยังอันนี้อยู่ สวัสดีครับ
พระเอกตันครับ
สวัสดีครับ
พระเอกตันคนจริงกินข้าวไป
โอ้แต่ตื่นครับ
คือว่าเขาไปเล่นบ้านนิลานเนี่ย
บ่บ่สิกลับบ้านครับ
บ่
ท่ารถมาครับกลับบ้านอยู่
บ่
ครับ
อ่าขอบคุณครับเพลงนี้ดีดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าในนะครับขอบคุณคุณแม่นะครับ
ผลงานเพลงใหม่ครับ
คุณแม่ครูลีนะครับเป็นมันรวมทำบุญกับลูกสาวกับพี่หลานะครับติดตามเพิ่นได้ทั้งช่องทางนะครับ YouTube พี่กันนะครับครูลีนะครับ
ผมพี่น้องผมสิลอง
J O 1 Official ครับ
ผมสิลองเฮ็ดเฮ็ดบุญนำเขาก่อน
นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจนะครับ
บัตร
ทีมงานนะครับครอบครัวพ่อเอกแม่น้อยนะครับ
อันใดครับ เอา
ทีมงานอ่าครอบครัวของอีหลาน้อยองค์หญิงเพชรบ้านแพงรัตนพรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
เอาร้อยหนึ่งก็ได้ครับ
อันนี้ขอบคุณพระเอกตั๋นนะครับเพิ่นบ้านเพิ่นอยู่ไกลๆนะครับ
<laughs>
อันนี้ผู้ประพันธ์เพลงให้กับพ่อการชัยนะครับ ผาชนะใดใจดำกับเพื่อนผู้นี้แหละครับ
โอ้ยขอบคุณครับคุณอะ
ขอบคุณนะครับพระเอกตั๋นครับ
เบิ่งกันหนึ่งหนึ่ง
ระดับอาจารย์ตั๋นนะครับ พอเต็มกำลังเร่งหยังเร่งรางวัลบ่
เยอะ โอเคครับ โอเคครับ ได้แล้วครับ
ของรางวัลเขา
รวมเพชรบุญครับ
มีเติมไหมครับบ่เบิดนะครับให้มันอยู่หอดแรงนะครับ
นี่ครับ
มีทุกชั่วโมงครับ
แป๊บนึง เป็นการตักครับพี่น้อง
ใช่แล้วเจ้าหน้าที่มาเบิ่งน้ำอาจารย์ตั๋นเพิ่นเนี่ยแม่ เอากระช่อนให้เพิ่นเนี่ย
ได้แล้วมีอยู่มีอยู่
เอามองมองมองเข่งกระช่อนเขาอยู่ใส่โอ้นี่นี่นี่จับจะจับให้เพิ่นนั่นนะครับถือตะกร้าให้เพิ่นกันได้ตาแม่
มีจัก ห้าใบเนาะ ห้าใบ
ออดออดออดแล้วใครว่าหาฉาพาฉิงมาตีเนี่ยเถอะลงทุน 20 บาทได้เสื้อมูลค่า 500 กว่าบาทครับ
จับมาอีกขอเวลาอีก
ปาด
นี่
อุ้ยขนลุกขนลุก
ครับผม
บุญได้บุญ
มาเฮ็ดบุญได้บุญนะครับ มาเฮ็ดบุญได้บุญนะครับ คนน่ะ
ห้าครับห้าถึงแล้ว
แสดงว่าอยู่ใต้เนาะแม่นบ่แม่ แม่คนใส่ศรีสะเกษว่ามาเฮ็ดบุญได้บุญนี่เออผมก็สิภาษากาฬสินธุ์ผมก็สิไปน้ำกันได้ลองซ่องนะครับ
นี่ กำลังสิไปท่ารถมาครับอยู่ครับ
อ่ะขอบคุณนะครับ
ว่าจะตื่นไหมครับ
อันพี่น้องจะตั้งใจเบิ่งทั้งหลาย ผมบ่แม่นหมอลำดอก
แต่บ่าวลาดว่าเพิ่นก็สิไปนอนเฮือน
อีแม่
อะไรครับ
แต่บ่าวลาดว่าเพิ่นก็สิมานอนเฮือน
ผมมาน้ำเพิ่นซื้อขอบคุณนะครับพี่น้อง
มานึ่งไฟฟ้า
ว้าวโอ
อ่า FC นักร้อง FC จากเกาหลีนะครับ
้
ก็ร่วมทำบุญนะครับ
อ้าวพี่น้องเลยมอหนึ่งไฟฟ้า
ร่วมทำบุญน้ำอยู่นะครับอ๋อหมอลำเห็นแล้วอยากเห็นพยาบาลล่ำให้แน่พระท่านพยาบาลล่ำให้เบิ่งแน่
ใส่นอกบ้านนี่ สร้างว่า โอ้ได้พี่น้องครับ
ขอบคุณนะครับบรรยากาศ
พอดีผมสิไปซักผ้ามื้อนี้เออแล้วก็
พระเอกตั๋นได้ยังเนี่ยโอ
ในล้าง้จาน
ได้น้ำยา
แล้วก็คุณนะ
ล้างจานโอ้แล้วโอ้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 แล้วนะครับเป็น smart home นะครับ ผู้ใดได้เนี่ยพระเอกตั๋นได้ป่ะเอ๊ะมันใช่เจ้านี่
นี่
นี่นะครับ ยินดีนะครับกับพระเอกตั๋นนะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวได้ให้คุณคุณแม่ถือกล้องให้ถือกล้องให้พระเอกตั๋นหน่อยเออ
นี่มหนึ่งไฟฟ้าครับ
เออท่านไหนอะท่านนี้โอเค
เออนะทางนั้น
เดี๋ยว
คลิปอยู่นะครับ พระเอกตั๋นสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ว้าวว้าวสุดยอด
มาร่วมบุญกับ
สุดยอด ปังปังรวยไปหน้า
ครับ เพิ่นมาร่วมบุญครับอ่าอีหลาหน่อยเฮานะครับ
แมนแมนบุญ
ครับขอบคุณแม่ลีครับ
นะครับ
สมพงษ์กัน
ขอบคุณครับ
อ่าเดี๋ยวแม่
ได้แล้วครับพี่น้องครับ
ทุกบาทของท่านนะครับ
นี่ครับพี่น้อง
ผู้จัดนะครับ ทางเจ้าภาพครอบครัวพ่ออีกไม่หน่อยนะครับแล้วก็น้องหวีเพิ่นบ่หักค่าใช้จ่ายครับ
อะไรครับ นี่ครับพี่น้อง
นำนะครับ ถวายให้กับท่าน
หมด นี่ทำบุญไปหนึ่งร้อยบาทครับ
วัดวัดทุกบาทนะครับตอนนี้
เดี๋ยวแม่เฮ็ดอีก
พี่น้องเฮา FC เฮาเพิ่นทางไหนมาอีพ่อเอากระช้อนตักเจ้าไปเอาเข่งงี้เจ้าก็ได้เบิดไหตอนนั้นเบิ่งน้ำเพิ่นได้แม่
แม่เฮ็ดอยู่นี่ละ เดี๋ยวก่อนลูก
นี่ขอบคุณครับ
อ่าอ่า
ตอนนี้ถารถ เขาจับได้ อะไรกันครับแม่
เอาแม่มีมาไล่น้ำใจให้
แม่ที่เอาของให้
ว่าเอาของให้
โอ้ย
เนี่ย
อืม
แม่สัญญา
ขอบคุณครับ
แล้วถือส่งฮอดบ้านฮะ
ขอให้ลูกปังๆ
ถ้าได้เออ
สาธุครับ
ส่งฮอดบ้าน
สำเร็จทุกเรื่อง
ขอบคุณครับ
อ่าเดี๋ยวจะเอาไว้ไว้โดม
ขอให้ลูกแม่สำเร็จ
ส
สาวหน่อยเลย
คำคูณพ่อแม่
าธุครับขอบคุณแม่
รวย
นะครับ
ลีมาก ๆนะครับ
อย่างเดียวเด้อลูกเด้อพระพิฆเนศ
พระพิฆเนศครับ
ของกรมศิลปากร
เอาขอบคุณครับ
คร
พ่อ
พี่
ับ
เป็นครูศิลปะ
น้องครับ
พ่อก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมา
โอ้ยขอบคุณครับ
จะได้พักเสียงจังหน่อยได้ป่ะเนี่ย
สิบปีที่อยู่ในหิ้งพระ แล้วก็เอามาให้หมอลำสาวน้อยค่อยๆทยอยให้
โอ้ พศ
มีแต่
ว่าพ่อ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ
เกจิอาจารย์ดังๆ ค่ะ
ออกออก
อ๋อ อีกแล้วบ่
ออกไปยังเหรอเพลงพระเจ้าคือว่าเปิดต่อเต้โอ้ย
นี่ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่คุรีมาก ๆ ครับ นี่พี่น้อง
มาจังสั่น
พระพิฆเนศครับ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ
ครับ เปิดเลยดูนะครับ ไอกองในการเราเปิดเพลงได้เลยนะครับ
ของกรมศิลปากรครับ พี่น้อง โอ้วันนี้คุ้มแล้วได้ของไปฝากคนอยู่บ้านแล้วพี่น้องได้ของไปฝากคนอยู่บ้านแล้ว โอ้ย ตอนนี้ถาคนมาหับครับพี่น้องครับ เมื่อบ้านครับ อะไรนะครับ
เออเอาเอาสองถ้วยไปให้เพิ่น
ปาดกล้วยในเอ้ยบอเป็น
ในก็มี
ดาวพวง
ในก็มี เออนั่นนั่นนั่น
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกคนติดตามครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลและพล Official สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เพิ่นได้หมออันนั้น